<coughs> สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม เอ่อวันนี้ ผมก็จะ มา ทำคลิปบรรยายธรรมเหมือนเช่นเคยครับ ก่อนอื่นก็จะบอก อ่าท่านทั้งหลายกัลยาณมิตรทั้งหลาย ที่ติดตามผมทั้งใหม่และเก่า นะฮะ อ่าผมจะบอกว่า ธรรมะที่ผมแสดงนี้ หน้ากล้องมัน มันมัวมัวฮะ อืมมันมัวจังเลยทำยังไงมันจะหายมัววะ ธรรมะที่ผมมาบรรยายไว้เนี่ยจะไม่เหมือนใครนะฮะจะจะฉีกทุกสำนักนะครับ ผมจะฉีกทุกสำนัก จะไม่เหมือนใคร เพราะผม จะไม่ได้สอน แบบ ต้องไปนิพพาน ต้องดับทุกข์ นะฮะ ต้องแบบ วิเศษวิโสอะไรที่มันยิ่งใหญ่ผมจะไม่สอนแบบนั้นนะฮะ ถ้าสอนแบบนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวพวกคุณจะสร้างจินตนาการ ปรุงแต่งไป เพราะฉะนั้นผมจะเอาความจริง สิ่งที่ผมมาเล่านี่ผมจะเอาแต่ความจริง อ่าคือเอาแก่นคำสอนจริงๆไม่ดัดแปลง นะฮะไม่ดัดแปลง อ่าไม่ดัดแปลง เอาความจริงมาเล่า ผมสอนธรรมะไม่เหมือนใครนะครับ ผมไม่ได้สอนให้คุณดับทุกข์ดับกิเลสหรือไปนิพพาน นะฮะ ผมสอนปัจจุบันในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่เนี่ย ดับเชื้อแห่งการเกิด นะฮะ เออไม่รู้ว่าอะไรกัดแขนคันๆดับเชื้อแห่งการเกิด วิธีการของผมคือต้องตั้งใจฟัง อืมวางทุกสิ่งทุกอย่างออกไปก่อนแล้วก็รู้ตามผม มีสติ อยู่กับตัวเองในการฟังนะฮะแล้วโน้ม โน้มให้เป็น เขาเข้าไปข้างในอ่ะในใจอ่ะให้เป็นเป็นสมาธิควบคู่ไปด้วยในการฟังสติสมาธิแล้วมันจะเกิดปัญญา นะฮะ เป็นสัมมาทิฏฐิผมสอนให้แยกสติออกจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นี่คือเป้าหมายนะฮะ นี่คือเป้าหมายที่ผมสอน คือให้แยกสติออกจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในระหว่างที่คุณฟังผมเนี่ยคุณจะวางทั้งหมดเลยถ้าคุณตั้งใจฟังมีแต่มีสติอยู่กับการฟังเนี่ยคุณจะรู้ที่ตัวเองรู้ที่ผม ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆคุณจะวางทิ้งไปหมด สังเกตให้สังเกตตรงนี้นะฮะเวลา มีเสียงหรือมีอะไรมากระทบทางหูหรือมีความคิดเรื่องอื่นคุณก็จะ ไม่ตามเพราะว่าคุณกำลังตั้งใจฟังผมเพื่อจะ รู้ในสิ่งที่ผมพูด นี่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมสอนให้แยกสติออกจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เรียกว่าขันธ์ห้านะ เนี่ยเนี่ยธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ เป็นอิสระจากระบบธรรมชาติฝ่ายเกิดดับ ภา <coughs> ษาธรรมเขาเรียกว่าไตรลักษณ์ นะฮะ หรือวัตตะ นะฮะ เป็นอิสระจากระบบ ธรรมชาติฝ่ายเกิดดับ เพื่อจะเห็นกลไก การทำงานของขันธ์ห้า ทั้งหมด นี่ จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ อ่าเพื่อจะเห็นกลไกการทำงานของขันธ์ห้าทั้งหมดถึงจะเป็นปัญญาจริงๆเป็นความรู้อันสูงสุดจริงๆถ้าเรายังอยู่ในเงื่อนไขของระบบตรงนั้นน่ะ เราจะถูกการปรุงแต่งนี่นำพาหมดเลย อยู่ภายใต้ กฎ ไตรลักษณ์ อ่ามันก็จะพาให้เราไป ทำทุกสิ่งทุกอย่างฮะ เราจะไม่ได้เป็นผู้เห็นผู้รู้ คือไม่ได้สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นนะ มีแต่สักแต่ว่าคิดสักแต่ว่าอยากจะเข้าใจ อืม หลงวนอยู่อย่างเงี้ย นั่นแหละฮะ ถึงจะเป็นปัญญาจริงๆเป็นความรู้อันสูงสุดถึงแก่นแท้ ที่พระพุทธเจ้ามาสอน ความเป็นตถตาเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นของมันอย่างเงี้ย ระบบตรงเนี้ยระบบการความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ย อ่า ไอตัวสมมุติภาษาการปรุงแต่งทั้งหมดอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ่าเมื่อเรา หลุดออกจากระบบเราเราถึงจะเข้าใจมันทั้งหมด นะฮะ เราถึงจะเห็นการเกิดดับ ของ ถ้าภาษาธรรมภาษาพระพุทธเจ้าท่านบอกท่านเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเห็นการทำงาน ของขันธ์ห้าก็คือของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ อืมเห็นการขับเคลื่อนของมัน เนี่ยฮะมันเป็นอย่างนี้ธรรมะ <coughs> เมื่อพ้นจากระบบขันธ์ห้า ก็จะเข้าสู่ความเป็นสุญญตา ไม่หลงเหลืออัตตาความเป็นตัวตน เนี่ยมันจะทำลายตัวมันเองหรอกเมื่อเราออกจากระบบอ่ะ อ่าออกจากระบบได้ได้แล้วนะ มันจะทำลายตัวมันเอง อืม อัตตาตัวนั้นน่ะความเป็นตัวเราตัวเขาอ่ะ อ่าที่ผมเรียกว่าสัตตนังอ่ะที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเนี่ยมันมีสัตตนังอยู่ขบวนการกรรมทั้งหลายอ่ะเราออกจาก ระบบกลไกของขันธ์ห้าก็คือเราออกจากระบบกรรมอะฮะ อ่า พอออกจากระบบกรรมความเป็นตัวตนมันก็ดับไปความเป็นอัตตา ผมถึงบอกว่าเนี่ย เมื่อพ้นจากระบบขันธ์ห้าก็จะเข้าสู่ความเป็นสุญญตาไม่หลงเหลืออัตตาความเป็นตัวตน หมดการยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งปวง มันเป็นเช่นนี้เองฮะตถตา เป็นอิสระจากกฎแรงดึงดูด <coughs> แรงดึงดูด ทางใจทั้งรูปธรรมและนามธรรมเหลือแต่ชีวิต ที่ยังต้องอาศัย จนกว่าจะหมดเหตุปัจจัยของ ขันธ์ห้านี่นะ อืม แล้วคุณจะนั่งหัวเราะ ถ้าใครพ้นจากระบบตรงนั้นนะ อ่าอย่างเมื่อวานเนี่ย ผมช่วยลูกศิษย์คนหนึ่ง อ่าเธออยู่ทางระยองเนี่ย เธอก็โอ้โหเห็นเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทำไมมันยังมีเราอยู่ นะฮะ ผมก็จี้เข้าไปเลย พอเห็นไอ้ตัวนี้เนี่ยโอ้โห มันหมดสงสัยเลยมันเห็นความโง่เขลาของตัวเองครับมันพลิกไปอีกด้านหนึ่ง มันถึงรู้ว่าโอ้โหเนี่ยมันติดอยู่ในเงื่อนไขของการปรุงแต่งหมดเลย เกิดตัณหาความอยากจะเข้าใจอยากจะรู้ อ่า อยากจะพ้นทุกข์เอ๊ะทำไมมันยังมีเราบางทีมันก็ไม่เหมือนไม่มีเรา อ่าบางทีก็ไปมองเห็นความว่าง เห็นความ ไม่มีตัวตนอ่า บางทีก็เหมือนมันมีตัวตนเราเข้าไปเห็นความมีตัวตนเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ผมบอกว่าเนี่ยมันอยู่ในโปรแกรมอยู่ผมไม่ปลดออกจากโปรแกรมแป๊บเดียวเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงเลยนั่งขำๆเห็นความโง่ตัวเองร้องไห้เลยฮะ เธอร้องไห้ด้วยความแบบปิติ เห็นความโง่ของตัวเองมันมันร้องไห้จาก จากคนที่โง่เง่าเต่าตุนมาตะเกาะมาตลอดอ่ะหลงภพชาติหลงการปฏิบัติหลงเชื่อว่าโอ้โหสิ่งที่ทำที่เห็นนั้นเป็นจริงๆจังๆมีเราเข้าไปเป็นจริงๆ <laughs> มันไม่เห็นต้นตอ ไม่เห็นตัวสัตตนางไม่รู้ตรงนี้ไม่มีใครมาชี้ อ่าไปฟังธรรมะร้อยแปดพันประการนะ หลวงปู่หลวงตาคารวงคารวาส ยูทูบ ทั้งหมด หาฟังหมดเลยแต่ก็ไม่สามารถปลด ปลดเปลื้องให้เธอเกิดปัญญาเข้าใจความจริงตรงนี้ได้ผมจะบอกนะ เธอก็เล่าให้ผมฟังนะ โหมันยิ่งวนมันก็วนสงสัยอยู่อย่างนั้นอ่ะ เออ พอมาเจอผมเนี่ย ผมจี้ทีเดียวนะฮะ เห็นตัวเนี้ยเธอบอกว่าโหอาจารย์ มันเป็นสิ่งที่มันเร็วมากมันเห็นยากมากไม่รู้ถ้าไม่มีใครชี้เนี่ยมันยากถ้าไม่ได้ฟังธรรมะอาจารย์เนี่ยไม่มีทาง เออมันจะย้อนกลับมาไม่สุดเลย อืม ตั้งแต่วันเธอบอกว่าตั้งแต่วันฟังธรรมะที่อาจารย์คุยกับคุณวรวีอ่ะทำคลิปที่เล่าประสบการณ์ ตอนนั้นอ่ะทำให้เห็นให้เห็นความคิดของตัวเองเป็น slow motion เธอบอกนะ อืมแต่ก็ยังไม่เข้าใจฮะ เออ นั่นแหละ ผมนึงบอกว่าเนี่ย คุณจะนั่งขำๆนั่งหัวเราะขำๆกับความโง่ความหลงทั้งชีวิตของคุณเอง แล้วจะเกิดความสลดสังเวช รู้สึกสงสารคนบนโลกใบนี้ที่เขายังหลงมายาหลงการปฏิบัติหลงเชื่อว่าจะต้องดับทุกข์จะต้องพ้นทุกข์จะต้องดับกิเลสให้ได้จะต้องไปนิพพานให้ได้จะต้องพ้นเกิดพ้นตายให้ได้เนี่ยปรุงแต่งทุกเรื่องราวเลย ติดอยู่ในวังวนตรงนี้ฮะผมบอกมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพยายามแสวงหาหรอก เออ ผมปลดล็อกแค่นั้นเอง ผมไม่สามารถที่จะช่วยคุณได้ตรงนั้นน่ะ แล้วไปพูดให้คุณเข้าใจไม่มีวัน สิ่งที่ผมพูดใน YouTube ที่ผมทำ YouTube ผมขยายความไว้ ขยายสิ่งที่คุณมีอยู่ในใจแล้วแค่คุณ โน้มเข้าไปรู้ตามว่าอ๋ออย่างนี้อย่างนี้อาจารย์ทำไว้ดีแล้ว บางคนฟังถึงขนาดแยกภายในได้หมดหมดสงสัยได้ฮะหลุดพ้นไปเลย เออ อ๋อขึ้นมา เวรกรรม กูมันก็ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วกูไปทำบ้าบออะไรวะเนี่ย โอ้กูไม่เคยรู้ตรงนี้เลยอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยถ้าไม่เจอคลิปอาจารย์นี่ไม่มีทางไม่ได้ฟังไม่ได้อะไรไม่สามารถที่จะพ้นออกไปได้เลย อ่าแล้วบางคนที่ผมช่วยโอ้ถ้าไม่เจออาจารย์ชี้นี่ไม่มีทาง หลงเชื่อเชื่อว่าตัวเองปฏิบัติหลงเชื่อว่าตัวเองเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เออ เอาภาษามาพูดให้ฟังหมดเลยมาเล่าให้ฟังผมบอกว่า รู้ตัวไหมเนี่ย ที่เราเล่าอยู่เนี่ย อืม มันไม่มีอะไรอยู่จริงหรอกที่คุณเล่าเนี่ยคุณปรุงมาทั้งหมดอ่ะคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณเข้าใจนะโอ้โหเป็นจริงเป็นจัง นะ มันเป็นระบบ ของมันอย่างนั้นแหละเราแค่เห็นระบบ อืม หลุดออกมาจากกลไกตรงนั้นเนี่ยนั่นแหละครับ แล้วคุณจะเข้าใจถึงแก่นคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนเมื่อ สองพัน กว่าปีคุณจะรู้ได้เลย ความลังเลสงสัยความ ความหลงความอะไรมันจะถูกทำลายมันทำลายตัวมันเอง พอมันทำพอมันคุณไปเห็นระบบกลไกตรงนี้คุณพ้นออกมาจากสภาพธรรมนั้นน่ะ ปัญญาแท้ๆคุณจะรู้หมดเลยมันจะบึ๊บเดียวเลยมันจะขยายความทั้งหมดให้คุณเข้าใจหมดเลย คุณจะเห็นโอ้โหอาจารย์มันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดหมดเลยตอนแรกฟังอาจารย์ทำไมมันไม่เข้าใจวะ เออง่ายๆ เฮ้ยอาจารย์สอนง่ายๆนะ สอนเป็นเรื่องที่เฉลยหมดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อืม แต่มันไม่สามารถเข้าใจได้เลยอ่ะ ก็นี่ไงฮะผมถึงบอกว่าขนาดผมเฉลยแก่นเลยอ่ะเฉลยความเป็นตัทตาเป็นสุญญตาเลยยังเข้าใจไม่ได้เห็นไหมฮะ อืม แต่พอมันเห็นความจริงตรงนี้โอ้โหมันไม่ใช่การเข้าใจแบบนั้นที่เขาสอนสอนอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไปคิดตามเพื่อจะเข้าใจมันไม่ใช่แบบนั้น อันนั้นมันหลอกตัวเองความคิดหลอกความคิด ผมจะบอก อืม คุณถูกความคิดของคุณน่ะหลอกหลอกความคิดของคุณ คุณไปดูเข้ามาแล้วคุณก็วิเคราะห์ตาม เพื่อจะเข้าใจใช่ไหม ไอ้เรื่องสมมุติภาษาหรือเรื่องสุขเรื่องทุกข์บุญบาปนรกสวรรค์หรือการปฏิบัติ อ่าคุณไปฟังเข้ามาเขาสอนมาแล้วก็พยายามทำตามแบบนั้นผมบอกว่ามึงหลงหมดอ่ะ เออ พอไปฟังเรื่องสมมุติเออเขาแยกสมมุติภาษาสมมุติวิมุตติมันไม่ได้มีอยู่จริงอย่างนั้นอย่างนี้เขาเล่าไป เออนี่ก็สมมุตินั่นก็สมมุติ แล้วก็ไปฟังเขาแล้วก็ ปรุงขึ้นมาสิ่งที่เขาเล่าขึ้นมาแล้วก็เพื่อจะเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองปรุงขึ้นมาผมบอกมันหลงหมด เข้าไปถึงแก่น มันอยู่ในระบบตรงนั้นหมดมันวนอยู่นะ <laughs> มันไม่ได้หลุดพ้นออกมา ผมถึงบอกว่า ถ้าคุณหลุดพ้นออกมานะถ้าเจอผมนะไอ้พวกคุณวนอยู่นั่นน่ะ วนหาสากกระเบือยันเรือรบอยู่นะถ้าหลุดพ้นขึ้นมาได้นะถ้าเจอผมนะ ผมบอกเลยจะนั่งขำๆเลยโอ้โหอาจารย์ <laughs> จะรู้เลยว่าโอ้โหตอนที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเราไปฟังอย่างนั้นอย่างนั้นที่เขาสอนเราไม่มีทาง ถ้าไม่เห็นระบบกลไกของขันธ์ห้ามันจริงๆเนี่ยไม่มีทาง ติดอยู่นั้นเนี่ยแงกแล้วก็ชื่นชมในความรู้ความเข้าใจตรงนี้พอรู้ตรงนี้แล้วก็อยากจะสอนคนอยากจะบอกคนอยากจะให้คนเข้าใจ เอออยากจะปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวมาเล่าให้คนเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองพูดผมบอกว่าไม่มีทาง อย่างผมผมเล่าสตอรี่ฮะ อ่าใครที่ผมชี้หลุดแล้วอ่ะ เห็นความจริงออกจากระบบแล้วมาฟังผมมันถึงจะเข้าใจเข้าใจตัวนี้ไม่ได้ผ่านความคิด ความจำ มันเห็นระบบกลไกของมัน แล้วก็เข้าใจเกิดปัญญาปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาเองจากสติ สมาธิที่เป็นตัว สัมมาฮะ พอมันออกจากกลไกเนี่ยมันจะเป็นปัญญาแท้ออกจากระบบตรงนั้นน่ะตราบใดที่ยังไม่อยู่ยังอยู่ในระบบภาษาสมมุติอ่ะเข้าใจสมมุติก็ไม่มีวันจบ ก็เข้าใจสมมุติก็คิดว่าเข้าใจไงฮะยังคิดว่าเข้าใจ ยังเชื่อว่าตัวเองเข้าใจ เห็นไหม อืมนั่นแหละ มันมีตัวเข้าใจอยู่ มันอยู่ในการปรุงแต่งอยู่ผมบอกว่าพอออกมาจากระบบมันไม่ได้การเข้าใจแบบนั้นมันเป็นการเห็นแจ้งรู้แจ้งรู้ทั้งระบบเลยการทำงานทั้งหมดเลยอ๋อมันเป็นเช่นนี้ขันธ์ห้าที่พระพุทธเจ้าสอนนี่มันมีคุณค่าสำหรับเรามากเลย เออกลไกตรงเนี้ย เออหนีออกจากหลักคำสอนไม่ได้เลย ต้องว่าด้วยเรื่องของขันธ์ห้าเลยฮะ อืม พอเราเข้าใจระบบกลไกของขันธ์ห้าเนี่ย เราเห็นเราเห็นมันนะเราถึงจะเข้าใจเห็นปฏิจจสมุปบาทอะ ถ้าเราไม่เห็นมันเราไปเข้าใจตามมันนะเราหลงหมด เพราะเรากำลังวิเคราะห์ตามมันไม่ใช่แบบนั้น ไอ้ตัวเนี้ยเหมือนเราเล่นละครอยู่เนี่ยเราก็เข้าใจในบทละครที่เราเล่นน่ะ อ่า การเข้าใจแบบนั้นเนี่ยยังหลงความจริงแล้วเรามานั่งดูละครที่เราเล่น เห็นไหมฮะต่างกัน แล้วเราจะเห็นความโง่ความหลงอ่ะทั้งๆที่กูแม่งกูเป็นจิตใจจริงๆของกูแล้วเป็นคนโหดเหี้ยมแต่พอไปแสดงละครเนี่ยเขาให้บทบาทมาเป็น คนอ่อนโยนเป็นผู้ดีเป็นโอ้ยผู้จาเพราะพิงใช่ไหม เป็นตัวละครตัวนั้นแต่พอมานั่งตัวเองเนี่ยโอ้ยกูเป็นอย่างนี้ไม่ได้หรอก นี่แหละเขาเรียกว่ามายา เห็นไหมครับมันเห็นตัวเอง มันเห็นสันดานตัวเองจริงๆผมสอนให้เห็นสันดานเห็นอุปนิสัยของตัวเอง อ่าภาษาธรรมก็เรียกว่าเห็นกิเลสตัวเองเห็นความโกรธความโลภความหลง เนี่ย ผมสอนแบบนี้ผมถึงบอกว่า ธรรมะมันผมถึงสอนแตกต่างนะฮะมันไม่ใช่อย่างที่ว่าคุณไปปฏิบัติ ไปเชื่อว่าการสอนธรรมะการปฏิบัติแล้วคุณจะหลุดพ้นจริงๆ การสอนธรรมะแบบนั้นการเข้าใจแบบนั้นคุณจะจบกิจจริงๆไม่ใช่ เออมันหลอกตัวเอง อืมความคิดหลอกความคิดครับ เออแม้กระทั่งความเข้าใจก็คือความคิด ผมไม่ได้สอน ผมสอนให้เห็นความคิด เนี่ยมันมีคลิปหลายคลิปที่ผมสอนเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็นอะไร ไม่ได้เห็นเจ้าสิ่งนี้ตานี่เห็นไปเฉยๆ สติเห็นอะไร เห็นสิ่งที่มันเกิดดับไหมผมสอนตรงนั้นผมสอนข้างในตามองข้างนอก สติปัญญามันอยู่ข้างใน อืมมันอยู่รอบ ข้างในเนี่ยว่างอยู่เป็นสุญญตาอยู่ อ่า อะไรมากระทบกระทั่งเห็นหมดรู้หมด มันสงบข้างใน โวกวุ่นวายขนาดไหนเนี่ยคุณไปนั่งหน้าเวทีคอนเสิร์ตเขาร้องเพลงไปข้างนอกอ่าคุณก็ไอไอไออุปนิสัยมันก็ได้ยินเสียงเพลงมันก็เออนี่ก็คือเสียงเพลงแต่ข้างในมันสงบ ผมจะบอก เออ <laughs> ขนาดดนตรีตุ้มตุ้มตุ้ม ข้างในมันสงบ มันเป็นเรื่องแบบนี้ ผมสอนเรื่องแบบนี้ ผมปลดล็อกทำไมผมถึงบอกว่าผมต้องรับปลดล็อกไง ถ้าผมไม่ปลดล็อกอะไม่มีทาง ปฏิบัติอยู่นั่นแหละชาตินี้มึงวนอยู่อย่างเงี้ย ลังเลสงสัยเข้าใจไม่มีวันจบสิ้นฮะ เออพอเห็นความว่างแล้วไงต่อเอ๊ะมันก็ยังมีเราอยู่นี่ เออมันยังมีตัวรู้อยู่เออวางตัวรู้เออ พอพอมันยังมีตัวรู้ก็ไปฟังพระที่เขาเทศว่าต้องวางผู้รู้นะเออทีนี้ก็ไปปรุงแต่งหาวิธีวางอีกใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย คนโง่มันเป็นอย่างนั้นคนไม่เจอของจริงไม่เจอผู้รู้จริงๆ เออเฮ้ยเราต้องวางผู้รู้สักแต่ว่ารู้เว้ย เออวนอยู่กับตัวเองเนี่ยคิดอยู่ทั้งวันน่ะเดี๋ยวก็เข้าใจเดี๋ยวก็สงสัยเถียงกันอยู่นะไอ้ความคิดสองตัวน่ะ เออ มันยังไม่เป็นปัญญาไงมันก็เลยเถียงกันมันขัดแย้งกัน อืม อยู่กับตัวเองเนี่ยคิดอยู่ทั้งวันเนี่ย ทำไมมันยังมีเราอยู่วะ <laughs> ผมละขำเฮ้ยทำไมมันยังมีทุกข์อยู่มันมีตัวทุกข์อยู่นะอาจารย์ เนี่ยมันยังมีเราอยู่นะ อืม มีเราก็มีไปเถอะ อืมขี้เกียจคุย มันไม่มีเราหรอกมึงปรุงมาทั้งนั้นแหละมึงไม่เห็นตัวปรุง เออมึงไปเห็นแต่ที่มันปรุงไปแล้วมึงไปเห็นไปเห็นสิ่งที่มันปรุงไปแล้วอ่ะ เออ จนเป็นสมมุติภาษาขึ้นมาแล้วแล้วมึงไปเชื่อตรงนั้น มึงไม่เห็นตัวที่มันปรุงขึ้นมา อืมขบวนการสร้างตัวตนน่ะมึงไม่เห็น มึงไม่เห็นมึงก็โง่ต่อไป นึกออกไหมครับก็คุณไม่เห็นขบวนการสร้างอ่ะ คุณไปเห็นตอนที่มันสร้างแล้วอ่ะ คุณก็ไม่รู้เนี่ยคุณไปเสวยทุกข์เข้าไปยึดมั่นถือมั่นแล้ว แล้วมันก็เสือกเป็นเราจริงๆด้วยนะเป็นเราทุกข์จริงๆด้วยนะ <laughs> เป็นเรารู้เราเข้าใจจริงๆด้วยนะตรงนั้นน่ะ เห็นไหม อืม มันเป็นเรื่องแบบนี้ฮะธรรมะ สัจธรรม ผมนึกบอกว่าเนี่ยลูกศิษย์ผมทุกคนพอผมปลดปลดล็อกออกมาแล้วมาเห็นตัวนี้นะโอ้โห ทีเนี้ยผมไม่ต้องไปพูดอะไรเนี่ย เขาเล่ามาเนี่ยถูกโอ้โหอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้จริงๆอ่ะอาจารย์ โอ้เออ มันหมดสงสัยไปเลยแหละอาจารย์ เออตอนแรกผมมีความสงสัยเต็มกระบาลเลยเนี่ย เอ๊ะมันก็ยังมีเราอยู่นะพออาจารย์ถามอะไรมันสงสัยไปหมด แต่พออาจารย์ชี้ปลดตรงนี้โอ้โห อาจารย์เอ้ย จะสงสัยก็รู้ จะเข้าใจก็รู้ เห็นหมดเลยเห็นกิริยาขันธ์เห็นการทำงานของ ขันธ์ห้า ของปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เออ อยากจะพูดก็รู้ว่าตัวเองพูดพูดมาแล้วก็จบไม่ได้ให้ค่าความหมายต่อไม่ได้มโนซ้อนต่อไม่ได้ยึดถือพูดไปแล้วก็แล้วไป เห็นไหม ใช้เสร็จมันก็ดับ ใช้เหตุปัจจัยเสร็จก็ดับเหมือนพูดว่าเข้าใจอย่างเงี้ย ก็ไม่มีคำสงสัยต่อไงก็คือ การเข้าใจนี่ก็ปรุงแต่งขึ้นมาพูดตามเหตุตามเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นก็จบตรงนั้นหมดเหตุก็ ตัทตา ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกนะฮะ ฟังไว้ดีไม่มีการปฏิบัติไม่มีพระอรหันต์ ไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาแต่พวกคุณไม่รู้ เออพวกคุณถูกครอบงำด้วยระบบกลไกของไตรลักษณ์อยู่ นะครับ แม้แต่มีจิตว่างจิตนิพพาน จิตบริสุทธิ์นั่นก็อยู่ในภายใต้ตรงนี้ครับเงื่อนไขของการปรุงแต่ง แต่ผมสอนพ้นออกจากการปรุงแต่งไม่ได้ยึดถือการไม่ปรุงแต่งนะฮะมันเป็นเอง มันเป็นเอง อืม ที่ไม่ปรุงแต่งเพราะไม่หลงสิ่งปรุงแต่งก็ยังมีอยู่ นะฮะมันหมดทำทะพอออกจากระบบมันมันทำลายตัวหลงตัวหลงมันทำลายตัวมันเอง มันจะไม่หลงอีกแล้วทั้งชีวิตน่ะ ไม่หลงความคิดตัวเองอ่ะพูดง่ายๆ โอเคนะครับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก็ ผมก็จะฝากเบอร์โทร เอ่อออิสระนะฮะ หนึ่งเดียวใน ในตอนนี้นะฮะ คนเข้าใจธรรมมีเยอะแต่ก็สอนให้คุณจบไม่ได้นะ ผมถึงจะบอกว่าผมมีผมคนเดียวหนึ่งเดียวตอนนี้นะที่สามารถปลดล็อก อืม แล้วถ้าวันหนึ่งผมจากโลกนี้ไปนะฮะ อีก สองพัน ปี ห้าพัน ปีหรือหมื่นปี อาจจะไม่มีคนแบบผมมาเกิดอีก ต้องรอพระพุทธเจ้าฮะ พระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาตรัสรู้ฮะ ผมจะบอกนะ ใครที่ได้ฟังคลิปผมได้ติดตามผมถือว่าเป็นความโชคดีใครที่ เข้ามาติดตามแล้วก็กดออกไปก็แล้วแต่เขา อ่า เพราะว่าความคิดของคนมันห้ามไม่ได้ฮะผมบอกว่าความคิดน่ะคือกิเลสถ้ามึงยังไม่รู้มันอ่ะมันจะหลอกมึงหมดเลยแต่ถ้ามึงรู้มันเมื่อไหร่มึงจะเป็นนายความคิด ผมจะบอกโอเคนะครับ เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ปลดล็อกคนโง่ทั่วโลกใบนี้โอเคครับสาธุครับสวัสดีครับ